สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวกันที่ วัดเชตุพนวิมลมังคลาราม วรมหาวิหาร เชิญรับชมได้เลยครับ ภายในวัดก็จะมีจุดตรวจโควิด สิบเก้า และอย่าลืมใส่แมสไปด้วยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้พวกเรากลุ่มคอพสองศูนย์สองมาเสนอแหล่งเรียนรู้ที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรวิหาร หรือวัดโพนั่นเองครับ วัดโพเป็นวัดพระอารามหลวงชั้นเอก เป็นวัดประจำรัชกาลที่หนึ่งครับไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลย
ก็เป็นพระวิหารพระพุทธไสยาสน์นะครับ ก็เรียกง่ายๆก็คือพระนานที่ประดิษฐานอยู่ในวิหารแห่งนี้นะครับ เราจะไปดูข้างในกันครับ
วิหารพระพุทธไสยาสน์ สร้างขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ในคราวที่ทรงโปรดให้ขยายพระอารามออกทางทิศเหนือ โดยพระองค์ทรงโปรดให้พระองค์เจ้าลดาวัลย์เป็นแม่กองในการก่อสร้าง โดยได้สร้างพระพุทธไสยาสน์ขึ้นก่อน แล้วจึงสร้างพระวิหารภายหลัง โดยมีขนาดเท่ากับพระอุโบสถ บริเวณผนังของวิหารนั้น ด้านบนมีภาพเขียนสีเรื่องมหาวงศ์ และผนังระหว่างช่องหน้าต่าง เขียนภาพสีเกี่ยวกับพระสาวิกาเอตทัคคะ สิบสาม องค์
ตอนนี้เรากำลังเดินไปพระมหาเจดีย์ศรีราชการกันครับ
เดิมทีรัชกาลที่หนึ่งทรงพระอัญเชิญโกศพระศรีสรรเพชญ์ดาญาณจากวัดพระศรีสรรเพชญ์ พระนครศรีอยุธยา ด้วยทรงประสงค์จะหล่อพระศรีสรรเพชญ์องค์นี้ขึ้นมาใหม่ แต่หลังจากทรงปรึกษากับคณะสงฆ์แล้ว คณะสงฆ์ได้ทูลถวายว่าการนำโกศพระศรีสรรเพชญดาญาณมาหลอมใหม่นั้น ถือเป็นขีดเป็นกาลกิณีไม่เป็นมงคลแก่บ้านเมือง จึงทรงตัดสินพระทัยสร้างพระเจดีย์ขนาดใหญ่แบบย่อมุมไม้ยี่สิบ ครอบโกศพระศรีสรรเพชญ์นี้ไว้ และพระราชทานพระนามเจดีย์ว่า พระมหาเจดีย์พระศรีสรรเพชญดาญาณ องค์พระเจดีย์ประด้วยกระเบื้องเคลือบสีเขียว ตั้งอยู่กลางของหมู่บ้านพระเจดีย์ล้อมรอบด้วยพระมหาเจดีย์อีกสามองค์ นับเป็นพระมหาเจดีย์รัชกาลที่หนึ่ง
ตอนนี้เรากำลังเดินไปพระอุโบสถกันครับ
ภายในพระอุโบสถประดิษฐานพระพุทธเทวปฏิมากร เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ ซึ่งรัชกาลที่หนึ่งทรงอัญเชิญมาจากวัดศาลาสี่หน้า ด้วยประสงค์ตั้งมั่นแน่วแน่ว่านี่จะเป็นพระนครอย่างถาวร
จบไปแล้วนะครับสำหรับสถานที่ศึกษา สำหรับวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม หรือวัดโพนะครับ ส่วนเส้นทางการเดินทางมานะครับ นั่งรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที นะครับ มาลงที่ สนามชัย แล้วก็ออกประตูที่หนึ่งก็จะเจอวัดโพนะครับ ส่วน คลิปการนำเสนอในวันนี้ครับ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ